านแต่งที่ใด เป็นได้ละกะแขกรับเชิญอยากแต่งอย่างเขาเหลือเกินเออนั่งลงเถอะไม่ได้เป็นหรอกเจ้าสาวน่ะเออ
เกินเออ แต่สุดท้ายนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ งานแต่งเมื่อใดนอกจากจะไปทำข่าวแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เนี่ยแหละไปยินดีกับเขาตลอดเลยค่ะ
สวัสดีท่านเขียดผู้มีแขก
อ๋อแขกผู้มีเกียรติ
ค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ คุณบอล อัศนัยจำได้ไหมคะ เขาเป็นแบบพระเอกดังนะเมื่อก่อนนะเมื่อวานนี้นะคะจูงมือแฟนสาวลูกเกดดารันค่ะ
อืม
เข้าพิธีวิวาห์หลังคบหาดูใจกันมาเก้าจะสิบปีแล้วคุณผู้ชม
อุ๊ยสวยหล่อเนาะ
โดยมีเพื่อนดารายุค
อ๋อ
เก้าสิบ มายินดีกันเพียบเพียบละค่ะ
ค่ะ
บรรยากาศงานคุณผู้ชมสุดชื่นมื่นเลยตามภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาทำพิธีรดน้ำสังข์ให้บ่าวสาวนะคะ ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะออกมาเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ ถึงเส้นทางความรักคุณผู้ชมกว่า สิบ ปีเนี่ยเขาปิ๊งรักกันที่กองถ่ายค่ะ
อืม ค่ะ
สมัยที่เมื่อก่อนเนี่ยคุณลูกเกดเขาเป็นดาราอยู่เลย
อา
เอ่อเขาบอกว่าเล่นเรื่องรักออกอากาศนี่ทางวิกน้อยสีด้วยกันค่ะ
อา ค่ะ
จนน้องลูกเกดลาวงการไปเปิดคลินิกเสริมความงามนะคะหนุ่มก็ตามจีบตลอดค่ะพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องความเจ้าชู้
สวยจัง ยังไง
เพราะเสียงคนลื
เออ
อว่าคุณบอลเนี่ยคือแบบว่าเจ้าชู
หนุ่ม้เจ้าเสน่ห์แล้วกันอะเออ
ใช่ นะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดเขาก็ได้แต่งงานฤกษ์ดีเมื่อวานนี้วันที่ สิบสี่ เดือน สิบสอง ปี หกเจ็ด คุณผู้ชม ภาพบรรยากาศชื่นมื่นมากนะคะ โดยทั้งคู่ไม่มี
อืม
plan ที่จะมีทายาทนะคะ แต่ก็มีคำมั่นสัญญาค่ะว่าจะรักและดูแลเคียงข้างแบบนี้ไปตลอดเดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพ
อืม
มีช็อตที่แบบว่าเจ้าบ่าวร้องไห้
เสียงสั่นทำไมเราอะเสียงสั่นทำไม
คือเราแบบยินดีกับเขาจริงๆ
เออ
งานแต่งเมื่อใดก็เป็นแขกรับเชิญจริงๆแต่ว่าคู่นี้เขาน่ารักนะอ่ะไปฟังที่มาที่ไปของความรักครั้งนี้กันหน่อยค่ะ
ค่ะ
เราก็ ผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะครับ จีบเอ่อตั้งแต่ตอนจีบกันตั้งแต่น้องเขายังเป็นเด็กๆอยู่เลย
<chuckles>
<laughs> ครับผม
หนูโสดค่ะ
คืออย่างนี้พี่แจ๊คเวลาผมจะเข้าหาผู้หญิงคนไหนอะนะ <laughs> เขาจะคิดว่าผมเจ้าชู้ไว้ก่อนเขาจะคิดว่าผมหัวใจไอ้ผมแบบไม่ไม่โสดตลอดเลย
อืมใช่ใช่ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมโสดมานานแล้ว <laughs> เรียกเจ้าสาวเรียกภรรยานะ <laughs> ตอนแรกตั้งใจจะพูดเนี่ยอาแต่นี้ก็ขอบคุณกับทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณในความรักความหวังดี
<chuckles>
ที่มีมาให้กับผมคำมั่นสัญญาที่ผมจะให้น้องก็คืออยากจะรักและดูแลน้องไปตลอดเราจะอยู่แบบเป็นคู่ชีวิตของกัน
นี่แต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 ่นี่คุณซีซีวัตรก็มานะคะศิลปินดารามาร่วมงานโอ้โห
นี่ ค่ะ
เพื่อนเจ้าบ่าวนี่มีคุณเชนณัฐวัฒน์นะคะคุณลีซอ
ค่ะอุ๊ยพี่ดอมพี่ดอมหล่อมาก
พี่ดอมคุณสันไงจากละครนะเออเขาก็มางานนะคะ
เออ
คุณซีซีวัฒน์พี่ดอมเหตระกูล
นี่นี่คุณแก้มบุ๋ม
แก้มบุ๋มกับพี่พีทแมทธิวดีนโอ้ยมากันเพียบนะคะธีมก็สีน้ำเงิน
เพื่อนเจ้าบ่าวงานดีเนาะ
โอ้แต่ดิฉันแบบว่า ฉ่ำมากเลยใส่สีชมพูไปงานค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ ว้าวเขาตีมสีเหลืองเนาะเหลืองน้ำเงินเหรอ
อะไรนะใช่นะคะแต่ว่าน่ารักคู่นี้นะคะยินดีด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปยังไม่มีทายาทค่ะ ก็ทำงานหาเงินกันจ้า
ใช่ค่ะ